มากินข้าวราดจานเดียวกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะกับไข่ไข่ทอดใส่ใบโหระพานะคะ อร่อยจริงๆนะ อันนี้เราก็ กินไปด้วยกันนะคะ อร่อยนะ นี่ข้าวข้าวร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็กินหอยแมงภู่ไป นี่นะคะ อืมอร่อย นี่นะคะ คำใหญ่ๆคำโตๆ แซ่บอร่อยมากค่ะ เนื้อหอยเลย ก็เป็นเมนูมาแนะนำนะคะ ว่าวันนี้เรากินอะไรนะคะ ช่วงเย็นนะคะ เราก็เป็นเมนูสั้นๆนะคะ ผัดหอยแมงภู่นะคะ ใส่ ใส่พริกนะคะพริกยาวนะคะ บุบุพริกลงไปนะคะ นี่นะคะ กินข้าวเปล่าก่อน อืม อืม ไข่นะคะ ทอดใส่ใบโหระพา มันก็อร่อยเหมือนกันนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อร่อยคำใหญ่ๆ อืม วันนี้กินข้าวราดจานเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็เอา เอาไข่นะคะ กินไปด้วยนะเนี่ยพริกชอบแบบนี้นะคะ อืม แล้วตักนะคะ หอยมีมีพริกเยอะ นี่ค่ะ ตักราดจานเดียวไปเลย เพราะความอร่อยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ กินอร่อยนะคะ เป็นเมนูแนะนำนะคะว่าวันนี้เรากินนะคะ ข้าวราดจานเดียวนะคะ ผัดหอยกระทอดไข่นะคะ ค่ะ อร่อยนะคะ อืมนี่ไข่ ใส่ใบโหระพา นี่เราก็มาราดในจานเดียวกัน ก็เป็นข้าวราดจานเดียวนะคะ นี่หอยตัวใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย ใส่พริกนะคะ นี่จะเป็นเกล็ดข้าวนะคะ ดำๆเนี่ย มันติดมานะคะ เพราะว่า เราไปเราเป็นข้าวแท้ เราไม่ได้ไปสีแบบว่าละเอียดนะคะ เราไม่ได้ไปใส่ยานะคะ เราก็เลยต้องเอาเดี๋ยวเอาเม็ดนี้ออกนะคะ กินกินไปมันก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ธรรมดานะคะ ค่ะอร่อยมาก ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะทานให้ต่อให้หมดเลยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้พบในสิ่งดีๆนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า